สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ มาแล้วนะครับผม ถ้ามาคู่แบบนี้ถ้าไม่มีแท็กรีวิวมันต้องมีอะไรพิเศษอ่าผมนนท์เนไอดอลครับ
ครับ ผมเพชร PJNinetySeven ครับผม
ตามสัญญาพวกเรากลับมาแล้วครับ และนี่คือ Reaction แพ็ค
แพ็คคู่
โอ
ต้องเท้าความให้ฟังก่อนวันนี้เนี่ย เพลงนี้ เอ็ม วี นี้เนี่ย เป็น เอ็ม วี ที่เราได้มีส่วนเป็นเรียกว่าเศษเสี้ยวเล็กๆอยู่ในนั้นด้วยครับ
ครับ แต่ถามว่าถ่ายถามว่าถ่ายติดพวกเราไหม
ไม่ไม่ถึงหรอก
สั้นๆครับ
ไม่ถึง
ไม่
ไม่ถึงหรอกครับ แต่ว่าอย่างน้อยคือเราอยู่เขาเรียกว่าหลังม่านของขากล้องครับพวก
ไม่ อ่ะถูกต้อง
ผมกับนนท์เนี่ยจะอยู่หลังม่านของขากล้อง หมายความว่าอะไร เราอยู่ในโซนแฟนแฟนในโซนที่เขาถ่าย fancam กัน
Fancam
ผมอยู่เรียกว่าอยู่ฉากหลังอยู่เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบเหมือน
อือหือ
visitor ธรรมดา แต่มาอยู่ในโซน fancam อะครับ
คือต้องบอกว่าผมเนี่ย ถ้ามางานไอดอลนะ ผมผมต้องพูดตรงๆว่า เคยอยู่ในโซนของพี่ๆที่เขาคู่กัน ไม่ไหวจริงๆขออยู่
ไม่ไหว
ขออยู่แคป
ครับ
ขออยู่กับพี่ๆสายสาย fancam ดีกว่า เพราะว่าปกติแล้วถ้าผมมางานไอดอลอย่างน้อยต้องมี
ต้องมี fancam
fancam สักหนึ่งอันติดไม้ติดมือลง YouTube แต่ยกเว้นงานยกเว้นงานที่ที่ไปเมื่อตอนธันวานะครับ
ใช่ครับ ก็ แต่
อันนั้นคือไปทำงานจริงๆ
ครับผมเพราะงาน
และเผลอๆเนี่ยผมก็ยังคิดไม่ออกเลยเนี่ยว่า โปรเจกต์ที่ผมจะต้องทำส่งอาจารย์ในเทอมสองนี่ผมจะทำเรื่องอะไรดี
ครับ เออ นั่นแหละ เพราะถ้ามันต้องหา มันต้องลองลองใช้วิธีการเดิน เดินไปหาใช่ว่าเดินลองใช้ว่าเดินครุ่นคิดไปบ้าง เพื่อมันจะได้ไอเดีย แต่บอกก่อนงานเมื่อเดือนธันวาคมธันวาคมนะ ก็คืองานที่ชื่อว่านิจิโนะโซระครับ เรา
ครับผมเป็นสองคนผมกับพี่เพชรได้ไปร่วมงานด้วย
เราสองคนเนี่ยไปกัน
จริงๆแล้วงานนี้เป็นงานเปิดตัวซิงเกิลลำดับที่สี่ของโซระโซระนั่นก็คือ Role Playing Love ซึ่งคุณก็น่าจะได้ฟังในสตรีมมิ่งเรียบร้อยทั้งเวอร์ชันภาษาไทยและเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นรวมถึงแบบไม่มีดนตรีด้วยแต่ถามว่าทำไมเราถึงอยากจะ
ใช่ครับ ครับ
react เพลงนี้ นี่คือมิวสิกวิดีโอที่พวกเราทุกๆคนในงานวันนั้นได้มีส่วนร่วมด้วย
ครับ
นี่คือ track สุดท้ายใน อี พี หรือว่า Extended Player ที่มีชื่อว่า Never Say Goodbye See You Again จาก The Glass Girls ครับผม
ครับผม เพลงนี้
และต้องบอกก่อนว่า See You Again นี้ถือว่าเป็นมิวสิกวิดีโอตัวสุดท้ายของพี่อิ๋วอิ๋วในสมัยที่พี่แกยังอยู่ The Glass Girls นะครับ
ครับ
เพราะว่าพี่แกก็แก๊สเรียบร้อยเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา แต่ถามว่าพี่อิ๋วอิ๋วจะจะวนเวียนกับ ที จี จี เอ็น ไหม ยังอยู่นะครับ ยังอยู่กับแกรนเด้นะฮะ
ครับผม
คือกันคือต่อคือที่แก๊สเนี่ย ไม่ได้แก๊สกันเด้ คือต้องว่าพี่แกแก๊สกับแค่ The Glass Girl แต่กันเด้ก็ยังอยู่นะครับผม
ครับผม เพลงนี้เป็น
อีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่เพชร
เพลงนี้เป็นฝีมือของ Scarlet Corp ครับ เป็นหนึ่งในใช่ว่าผู้ช่ำชองด้านดนตรีพวก J-pop มาก
สุดๆแล้วพี่
ครับ เพลงของสยามดรีมอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ของ Peach U อย่างอย่างป๊อปอ่ะ หรือ Summer
ป๊อปอ่ะใช่ซิงเกิลล่าสุด
หรือ Summer ชุชุ Paradise ก็ใช่ครับที่อยู่ของ The Glass Girl เนี่ยด้วย
อือหือ
ครับ นี่คือตัวอย่างของฝีมือจากผู้แต่งที่ใช้ว่าเป็นทีมแต่งเพลงทีมผลิตเพลงที่ถือว่าช่ำชองในด้าน J-pop มากในไทยนะครับ
ครับ
ครับ
ต้องบอกว่ามิวสิกวิดีโออันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกัน
ครับ
เราจะไม่โปรยเราจะไม่โปรยไม่อะไรมากพี่
ครับ
เราดูกันเลยไหม
ได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ พร้อมนะพี่
พร้อม
See you again Reaction Pack คู่ เราจะ Reaction ใน สาม สอง หนึ่ง ไป
เปิดมาก็วุ่นวายกันเลยฮะ ตั้งแต่งานอาสุโนสระเลยครับ อืมหลายงานเลยนะ นะ
ก็รวมก็เรียกว่าน่าจะรวมรวมพุทธจากหลายๆงานนี่ไงงานคอสเพลย์ ฉากกูแปรด้วย
ดีใจทุกครั้งที่ได้พบเจอ ภาพรอยยิ้มที่ดูคุ้นเคย ความอบอุ่นในหัวใจที่มีให้กัน กำลังใจที่มอบให้ทุกครั้งไม่เคยจะลดน้อยลงสักวัน
นี่คือเจ้าของหน้าปกในเทปนี้
ช่วงเวลาที่ดีที่เรานั้นมีให้กันเต็มไปด้วยความรัก
นี่
นำทางแห่งฝันที่ต้องก้าวเดิน บนถนนที่เราก้าวผ่าน ความทรงจำเหล่านี้จะคอยนำทาง กำลังใจที่มอบให้กันนั้นจะไม่ลดน้อยและเลือนลางแม้เวลาที่เราต้องห่างกันไปก็ตาม จะยังคงคิดถึง Once together, always together. วันเวลาทำให้เราต้องห่างกันเพียงชั่วคราว จะรออยู่ จะรอเจอเธอนะ Let's say see you again เกี่ยวใกล้กันนะ ไม่ว่าจะนานเท่าไร จะมาพบกันตามสัญญา กลับมาร้องด้วยกันบทเพลงของเรา Sing it loud over and over. ปล่อยหัวใจลอยไปตามความฝัน oh baby. Dance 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 non-stop Music through the night. Never say goodbye. See you again.
ผมชอบความที่แบบรวม footage จากงานต่างๆเข้ามาด้วยเนาะ
ในทุกๆครั้งที่เราต้องห่างให้เธอรู้ว่าระยะทางจะไม่ทำให้รักเราห่างกันไกล มีความคิดถึงและความรักให้เธอมากมายจนล้นใจ ช่วงเวลาที่ดียังอยู่ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความรักบนทางแห่งฝันที่ต้องก้าวเดินบนถนนที่เราก้าวผ่านความทรงจำเหล่านี้จะคอยนำทาง กำลังใจที่มอบให้กันนั้นจะไม่ลดน้อยหรือเลือนลาง แม้เวลาที่เราต้องห่างกันไปก็ตามจะยังคงคิดถึง Once together will be forever วันเวลาทำให้เราต้องห่างกันเพียงชั่วคราวจะรออยู่จะรอเจอเธอนะ Let's say see you again แล้วเจอกันนะ ขอความหมายข้างในที่ซ่อนเอาไว้ให้เราฟังกลับมาร้องด้วยกันบทเพลงของเรา Shout it out, sing it together ปล่อยหัวใจลอยไปตามความฝัน oh baby Jump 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 hit on the music to the sky. Never say goodbye, see you again.
เพลงมันสนุกดีเนาะ
ให้ดวงดาวที่เต็มท้องฟ้าเป็นตัวแทนส่งความรักให้กัน กำลังใจและความคิดถึงฝากสายลมไปถึงเธอ คอยเก็บช่วงเวลานี้ไว้ในหัวใจเธอนะถึงวันที่เราเจอกันอีกครั้ง See you again เกี่ยวก้อยกันนะไม่ว่าจะนานเท่าไร จะมาพบกันตามสัญญา กลับมาร้องด้วยกันบทเพลงของเรา Sing it loud over and over ปล่อยหัวใจลอยไปตามความฝัน oh baby Dance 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 non-stop music through the night. Never say goodbye, see you again.
เย้ วู้ สุดๆอ่ะ
สุดครับ สุดเลยครับ
โอ้
ครับ
โคตรของโคตรดีเลยพี่
ครับใช่ คือฟังจนใช้คำว่าตอนเนี้ยคือความรู้สึกคือพอมาฟังอ่ะ ฟังจนตอนเนี้ยร้องตามได้แล้วอ่ะ
จริง
โอเค
เรียบร้อยครับสำหรับ See You Again จาก The Glass Girls ฮะ
ครับ อ่ะ
โอ้เรียกว่าเป็นการรวม
เรื่องราว
ฟุตเทจ เรื่องราวจากงานต่างๆที่ The Glass Girls ได้ไปจอยไปสนุกกันจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า เพลงนี้นี่ก็ออกมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วแต่ผมบอกเลยนะ
ใช่ครับ
เพลงนี้คือเป็น finale ของโชว์ในยุคหลังๆของ ที จี จี ที่แบบสุดๆสุดๆอ่ะ
ครับ ครับ มากครับ แล้วแบบอย่างที่บอกจินตภาพของพี่ มันจินตภาพไปถึงอีกอย่างคือพิธีปิดกีฬาครับ เวลานักแสดงทุกคนลงมารวมกันในสนามอะครับ ประมาณแบบนึกสภาพนักแสดง หนึ่งพัน คนอยู่ในสนามแล้วแบบโบกมือให้กับทุกคนดูในสนามและคนดูทั่วประเทศนะครับ
อืม
ครับ แล้วแบบ มันคือน่าจะเป็นถ้าแบบเพลงมันใช้แบบทั้งเรื่องราวทั้งการ finale และการเฉลิมมันไม่ใช่แค่การอำลาแต่มันคือการเฉลิมฉลอง ในการความสำเร็จด้วยครับ และจะเป็นการเหมือนไปพบกันใหม่เวลาแบบถ้าเป็นกีฬาก็คือ
ใช่
มันจะเป็นสัญญาณในการนำพาไปสู่การพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเรื่องราวของการที่เป็นไอดอลก็คือ อย่างน้อยการจุดสิ้นการสิ้นสุดโชว์วันเนี้ย อย่างน้อยเราก็อาจจะได้ไปเจอกันอีกในโชว์อื่นๆ หรือแม้แต่ศิลปินถ้าแบบแกรดไปเราก็ยังมีโอกาสได้เจอกัน อาจจะไม่ใช่แบบว่าเจอกันในฐานะไอดอลหรืออาจจะไปเจอกันอาจจะเป็นในฐานะอื่นๆ อย่างเช่นสตรีมเมอร์เลย
อืม
เพลงนี้เราบอกก่อนเดี๋ยวเราบอกกันอีกทีว่าเราเคยได้รีวิวกันไปตอนไหนแต่รีวิวใน track review แล้วด้วยนะ
เคยรีวิวแล้วเคยรีวิวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยบอกเดี๋ยวเราค่อยบอก แต่เอาเป็นว่าให้คะแนน เอ็ม วี เก้า
ผมให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยฮะ
ครับ เก้า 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 นะครับ ก็คืออาจจะยังไม่สุดมาก แต่ว่าความรู้สึกคือพอเห็นภาพต่างๆของ The Glass Girl คือเห็นความพยายามทุกอย่างแล้วอะ เออ อัพให้หน่อย เก้าจุดสองห้า และเพลงพี่ขออัพคะแนนครับ จำไม่ได้แล้วว่าครั้งนั้นให้เท่าไหร่แต่ขออัพคะแนนครับ เพลงให้ เก้าจุดห้า ครับ ความหมายมันเลอะมันออกมาวันนี้แหละ คือแบบ ได้ฟังแล้วมันความหมายมันคือใช้ว่าดีมาก จริงๆผมว่าตอนนั้นอะให้ประมาณเก้าแต่เพลงผมอัพคะแนนให้เป็น เก้าจุดห้า ด้วยครับ พอเห็นภาพเรื่องราวต่างๆอะ มันเห็นภาพยิ่งกว่าเดิม ให้ เก้าจุดห้า เลยครับ อ่ะ โอเค ก่อนไปบอกก่อน เพลงนี้เรารีวิวไปแล้วใน LodiCap Track Review เดือนกรกฎาคมนะครับ อี พี หก นะครับ ตอนที่ชื่อตอนว่ามาเป็นเบฟในโลกคู่ขนานกันไหม
อ่า
ชื่อนี้นนท์เป็นคนตั้งใช่ไหม
ใช่ใช่เทปนี้ผมเป็นคนตั้ง คือต้องบอกว่าในเทปนี้อยากจริงๆเรื่องเรื่องเรื่องที่ผมตั้งชื่อตอนนี้จริงๆยังไม่ได้บอกใครเลยนะ
ครับเฉลยหน่อย
ที่ผมบอกว่าเบฟเนี่ยคือ Be My Baby
ครับ
ส่วนโลกคู่ขนานคือมิไรเวคือมิไรวารุโดของ ReLIFE
ครับ
หลักๆเนี่ยคือสองอันนี้
ครับ เออใช่ครับ คือแต่ว่ามันก็สื่อไปถึงเว็บไปถึงอีกอย่างหนึ่งคือเว็บ <laughs> ของนี่
เบบเบบเดอะการ์ดเออ
ครับ
ก็ก็ก็ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ถ้าผมไปหาเบบรอบหน้าหลังจากที่เบบกลับมาแล้วเนี่ยผมจะโดนเบบเก็บไหมเนี่ย แค่ขนาดผมไปหานี่ค่อยแบบเฉียวเฉียวไปหานี่นี่ยังนี่ยังชี้หน้าแล้วจำผมได้อ่ะ
บอกเลยว่าสั้นๆนะครับนนท์โชคดีนะครับ
จ้า
ครับ
อีกอย่างอ่ะถ้าใครไม่สั่งถ้าใครสังเกตดีๆปกเทปนี้มันจะได้จะไม่ได้เป็นรูปของเก้าคนไง รูปนี้ผมตั้งผมเจตนาตั้งเป็นนี้ครับผม ถามว่าใน The Glass เองเมนใครคือจริงๆอะผมตามทุกคนแต่เมนหลักเนี่ย โอ้เลือกยากเลย
ครับ
เมนหลักของผมอะ คือนี่ครับผม
<laughs> ฮ่าครับผม
โดนตกจากที่ที่ทำน่าจะเป็นอะไรอะไรปักจูปักจูสักอย่างเนี่ยผมลืมแล้วช่างมันเถอะ
ครับโอเคแต่เอาเป็นว่า
อ่าแต่ ยังไงใครอยากดูซ้ำ
ครับ
The Glass Girl Official ใน
ฟะ
YouTube ครับไปชมได้
ครับ แล้วก็มีสตรีมมิ่งตั้งนานแล้วนะครับผมเราก็เลือกมารีวิวให้แล้วนะครับแล้วก็ไปเช็คว่าไปไปกุมขมับกับมุกของนนท์ได้ในตอนนั้นนะครับ
อืม
แต่แต่น้องๆแต่พี่ๆน้องๆ The Glass Girls เขาชอบกันนะมุกเนี้ย
อ่ามุกนี้ก็ชอบนะ
เราอยากรู้เป็นไรไปฟังเอานะครับ
ไม่บอกบอกเลยมาบอก
ไม่บอก
ไปไปฟังเองในแท็กรีวิวนะครับผม
ครับ ครับแต่อ่ะส่งท้าย
อ่ะ หมดแล้วสำหรับ Reaction Pack คู่ในเทปนี้บอกแล้วครับ แพ็คคู่แล้วก็รายสะดวกนะฮะ
ครับ
บทจะมาเดี๋ยวมันก็มาแต่ถ้าอยากจะสนับสนุนอยากจะติดตามผลงานของพวกเราสองคน
ครับ
ฝั่งพี่เพชรครับ ลิงก์ ที แอล ดอท ที อี สแลช พี เจ เซเว่น ส่วนของผมนี่ได้เดลอส Official ส่วนใครอยากจะสนับสนุนเป็นเงินสด ใน description ครับผมผมบอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วครับ
ครับผม ผมขอฟาร์มตังค์หน่อยนะครับผมผมใช้ว่าทำฟรีมาสิบปีแล้วครับผมทำฟรีมาสิบ
ทำฟรีมาสี่จะห้าปีแล้ว
ครับแล้วก็เอออย่าลืมแท็กรีวิวมีปกติแล้วนะครับสามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะครับผมเจอกันนะครับ
ซีซั่นที่สองแล้วนะครับสำหรับ LodiCap Tag Review
ครับ
รอชมได้สิ้นเดือนนี้ ผมใบผมผมใบ้ก่อนเลยว่าเดือนนี้มีคนหนึ่งได้ทะลุมิติ อีกคนหนึ่ง ก็ต้องเรียกว่า happy กระดีกระดากันเลยทีเดียว
ครับผม
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันสิ้นเดือนนี้ใน LodiCap Tag Review นะครับ
ครับ
อ่ะ ไว้แค่นี้แล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า รายสะดวกนะสำหรับ Reaction แพ็คคู่ ผมกับพี่เพชรลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ number one ขอบพระคุณครับ